สำหรับสุริยุปราคานะครับของเดือนตุลาคมเนี่ยจะเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วก็สิ้นสุดตอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีหลักๆเนี่ยจะเกิดที่ราศีตุลกับราศีเมษนะครับในทางโหราศาสตร์ดังนั้นเนี่ยสองราศีนี้ควรระวังไว้ก่อนส่วนใหญ่เนี่ย ในตามหลักการคำนวณนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเกิดครั้งนี้เขาจะไปอยู่ภูมิภาคตะวันออกกลางตอนเหนือของทวีปแอฟริกานะครับหรือตะวันตกของทวีปเอเชียถ้าเอาลึกเข้าไปอีกเนี่ยจะเป็นตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกและตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดียนะครับดังนั้นเนี่ยหลักง่ายๆให้คุณจำเลยก็คือเริ่มต้น สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสิบแปดวินาทีเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งของลองจิจูด สิบแปด องศา ห้าสิบหกจุดเจ็ด ลิบดาตะวันตกแล้วก็ตำแหน่งละติจูดนะครับที่ หกสิบหก องศาลิบดาเหนือเดี๋ยวหลายคนอาจจะงงผมเรียกง่ายๆว่าเริ่มอุปราคานะครับสุริยุสิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสิบแปดวินาทีแล้วเขาค่อยๆกินไปนะครับจนถึงช่วงตอนกลางเริ่มบางส่วนเริ่มจะคลายนิดๆหน่อยๆคือ สิบแปดนาฬิกาหกวินาทีแล้วก็สุริยุปราคาเนี้ยจะสิ้นสุดนะครับก็คือตอน ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีสิบแปดวินาทีตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ลองจิจูด หกสิบหก องศา สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาลิบดาตะวันตก แล้วก็เกิดที่ละติจูดนะครับ สิบเจ็ด องศา สามสิบสี่จุดเจ็ด ลิบดาเหนืออันนี้คือตัวหลักนะครับดังนั้นเนี่ยจะเกิดคำทำนาย สิบสอง ราศีอย่างไรสามารถรับชมดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับสุริยุปราคานะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในบรรดา สิบสอง ราศีแน่นอนว่าราศีเมษกับราศีตุลต้องโดนผลกระทบเป็นหลักนะครับแต่การกระทบของราศีอื่นๆส่งผลไหมแน่นอนต้องส่งผลอันดับแรกประการแรกก่อนเลยราศีเมษราศีตุลโดนก่อนสองราศีนี้เด้งเป๊ะเพราะว่าเป็นจุดที่ทำมุมประการต่อมาคนที่เกิดนะครับลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีกุมสามราศีเนี้ยเกิดกี่ทีคูณก็เหมาตลอดนะครับเรียกว่าเกิดกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้เอาว่าโดนหมดเพราะหนึ่งดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวราศีสิงห์ดาวจันทร์ดาวประจำตัวราศีกรกฎดาวราหูดาวประจำตัวราศีกุมมันจะเกิดคาดทุกครั้งต้องใช้สามดาวนี้อาทิตย์จันทร์ราหูต้องร่วมกันเล็งกันทำมุมซ้อนกันเพราะฉะนั้นสามลัคนานี้มีผลกระทบตลอดนะครับราศีที่ต้องเกิดปีนี้เกิดที่เมษกับตุลเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปมีนกับกันมันก็จะสลับกันไปแต่ยังไงเสียสิงห์กรกฎกุมทุกครั้งทุกกรณีนะครับอันนี้ก็คือในภาพกว้างแต่รายละเอียดเบื้องลึกของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลา สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นคำพยากรณ์ สิบสอง ราศีลัคนานะครับดูไว้นะครับเราจะเน้นย้ำเป็นจุดที่ควรระวังนะครับย้ำเตือนไปก่อนครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเริ่มแรกลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารหุ้นส่วนสัญญาหรือคนรักอาจจะหน้ามืดตามัวใครเตือนก็ไม่ฟังให้คนนี้ดูดีๆนะมีเจ้าของอยู่แล้วเอ้ยไม่หรอกคิดว่าเอาเขาอยู่เขาต้องรักเราจริงระวังถูกหลอกถูกลวงรวมไปถึงเรื่องของนะครับเงินเงินทองทองอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงอันนี้คือจุดสำหรับลัคนาราศีเมษที่น่าเป็นห่วงต่อมาลัคนาราศีพฤษภนะครับ ลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของโรคประจำตัวนะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ลักษณะเหล่านี้จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเรื่องให้คิดเยอะเรื่องให้วุ่นวายเข้ามาแทบจะไม่หยุดไม่หย่อนดังนั้นนะครับก็ทำใจให้กลางๆค่อยๆคิดให้มันเป็นเข้าไปอย่างละเอียดรอบคอบแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านพ้นไปได้ลัคนาราศีมิถุนอันนี้ผมว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของลูกหลานหรือบริวารอาจจะนำโทษมาให้ไอเราอยู่เฉยๆลูกน้องไปหาเรื่องลูกน้องไปเบ่งอวดอ้างนายนายเราเป็นเจ้านายปวดหัวเราไม่ได้ก่อเรื่องลูกน้องมันทำหรือในเรื่องของพ่อแม่มีลูกต้องระวังนะครับเดี๋ยวขับรถขับมอเตอร์ไซค์หรือไปตีรันฟันแทงกันลูกก่อเรื่องพ่อแม่ชดใช้อันนี้ต้องระมัดระวังหรือใครที่กำลังวางแผนยกกิจการให้ลูกให้หลานสืบทอดวงตระกูลเดือนนี้ช่วงนี้ไม่แนะนำเพราะการเกิดสุริยุปราคาอาจจะผิดหวังมากกว่าประสบความสำเร็จราศีกรกฎอันนี้ผมว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต่อเติมบ้านสักหน่อยหนึ่งหรือคนในครอบครัวมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องค่อยๆดูกันให้ดีเว้นแต่อีกกรณีหนึ่งเลยคือบ้านคุณเป็นที่รวมญาติชุมนุมสังสรรค์จัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ส่งท้ายปิดยอดได้สำเร็จเอาเลี้ยงบ้านคุณก่อนอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวญาติช่วงปลายปีไม่อยู่งั้นช่วงนี้ญาติอยู่กันเยอะรวมตัวจัดล่วงหน้าก่อนอ่ะแบบนี้กลับรอดหมดเป็นเป็นในทิศทางที่ดีรอดปลอดภัยไปเลยลัคนาราศี สิงห์อันนี้ผมว่าเรื่องของความรักต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นจุดที่คุณต้องดูให้ดีๆเพราะว่าพอเกิดสุริยุปราคาเนี่ยราหูคือความรักคนรักคุณเลยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกเอ๊ะที่รักช่วงนี้ต้องทำงานแดนไกลไม่สะดวกให้คุณตามไปไอ้ที่ผ่านมาโอเคไอ้รอบนี้ที่ไหนได้โอ้โหเท่ากับเอาแล้วเรียกว่าอ้อยเข้าปากช้างจังหวะปุ๊บปุ๊บเผลอเรียบร้อยดีไม่ดีระวังเรื่องของเพื่อนของเราแท้ๆเนี่ยครับตัวดีเลยไอ้คนรักกับเพื่อนเราแท้ๆช่วงนี้ต้องระมัดระวังเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีราวกันแล้วเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติดทุกฝ่ายเน้นย้ำนิดหนึ่งตรงนี้นะครับลัคนาราศีกันสำหรับราศีกันนะครับต้องระวังเลยนะครับก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนจะดีแต่พอสุริยุปราคามาเนี่ยความมืดมันกินมันตัดรวดเดียวออกไปมันทำให้รายจ่ายมันค่อนข้างจะมากหรือมาแบบกระทันหันวางแผนช่วงนี้โอเคเก็บเงินอยู่ถึงเวลาปุ๊บปั๊บเอาต้องใช้เงินแล้วก้อนหนึ่งมันใช้ไปเลยหรือว่าเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยต้องรักษาตัวปุ๊บไปเลยมันจะเป็นแบบนี้หรืออยู่ดีนึกคึก เอ้ช่วงนี้ที่ผ่านมาโบนัสออกเอาและว่างอยู่เดี๋ยวพาแฟนพาลูกไปเที่ยวใช้เงินเป็นก้อนโควิดก็เริ่มเบาแล้วจ่ายไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้แบบนี้ยังดีสักกว่านะครับถือว่าได้ความสุขกลับมาด้วยดีกว่าจ่ายเงินจ่ายทองโดยที่ไม่อยากจะจ่ายเช่นป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบนี้เป็นต้นต้องระมัดระวังลัคนาราศีตุลอันนี้นะครับเกิดที่เรือนของท่านเลยนะครับผมว่าตัวของคุณเองจะต้องระมัดระวังหน่อยพยายามทำเอกสารทำงานอะไรก็ตามบันทึกโน้ตไว้ให้ดีมันมีเรื่องแน่หนึ่งลืมนัดผู้ใหญ่ไว้ลืมสองเวลาประชุมจดจดงานไว้ถึงเวลาทำสมุดจดหายเอาแล้วผู้ใหญ่จวกเอาแล้วนายล่อคุณอันนี้ต้องระวังหลงหลงลืมลืมเคยจำได้เคยแม่นยำมันเกิดการคลาดเคลื่อน พอผู้ใหญ่รีเช็คถามประชุมมาแน่นะไม่มั่นใจครับนายเอาหนักเข้าไปอีกตุลเดี๋ยวคุณเป็นราศีธาตุลมเดี๋ยวคุณจะโดนโยกย้ายปลิวเป็นลมไปนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังกันหน่อยนึงอย่าได้ชะล่าใจไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของความสุขในชีวิตประจำวันอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างจากเดิมเคยตื่นเช้ารอบนี้เครียดนอนไม่หลับนอนซะดึกเลยอ่ามันจะมีการใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกนะครับอันนี้สกอร์เปียนราศีแมงป่องตัวราศีแมงป่องตัวนี้ตัวปัญหาหลักๆคงไม่พ้นเรื่องของบ้านทะเลาะเบาะแว้งการเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยระวังเรื่องของช่วงนี้นะครับดูเหมือนเอ๊ะหน้าฝนมันจบไปแล้วเพราะเดือนพฤศจิกาต้นเดือนหรือปลายเดือนตุลาระวังนะครับมอดมันจะมาสองนะครับระวังเรื่องของฝ้าเพดานอาจจะมีน้ำรั่วน้ำหยดน้ำซึมบ้างก็ได้อันนี้จะเป็นจุดที่ควรจะห่วงหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยกับคนในครอบครัวมีปัญหาปากเสียงกันก็พยายามค่อยๆเจรจาค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับอันนี้คือภาพกว้างราศีธนูชาวราศีธนูตรงนี้กับพอเป็นไปในจังหวะทิศทางที่โอเคขึ้นอาจจะมีการลงทุนเกิดขึ้นใหม่แล้วการลงทุนนั้นอาจจะทำให้ประสบความสำเร็จได้โชคลาภแบบฟุกๆอ่าวันนี้เล่นเสี่ยงหวยหน่อยนึงเล่นโชคลาภหน่อยนึงเพราะตุลาแล้วอ่าเล่นสักหน่อยหนึ่งพฤศจิอาจจะมีข่าวดีก็ได้หรือได้โชคลาภแบบฟุกๆอยู่ดีวันนี้ทำงานเราทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟปกติได้ทิปสิบบาทช่วงนี้โอ้โหได้ทิปหนึ่งร้อยบาทได้มาแบบฟุกๆไม่คาดคิดเป็นไปได้สำหรับลัคนาราศีธนูนะครับลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ผมว่ามันหนักอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ทำงานต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบูรณาการกำลังหาที่ตั้งใหม่กำลังจะหาภาพลักษณ์ใหม่กำลังจะปรับปรุงแบรนด์ใหม่หรือหาที่ตั้งกิจการหาทำเลที่ตั้งขยายสาขาใหม่ช่วงนี้จะวุ่นๆหน่อยสำหรับลัคนาราศีมังกรก็ควรจะดูให้ดีๆนะครับเพราะถ้ามันวางแผนผิดพลาดเดี๋ยวมันจะยุ่งอันนี้คือในมุมของช่วงวันที่ยี่สิบห้านะครับตุลาที่จะเกิดสุริยุปราคาระยะเวลาเหล่านี้ควรวางแผนกันให้ดีๆถัดมาคือราศีกุมราศีกุมเนี่ยแน่นอนนะครับเกิดสุริยุปราคาตัวคุณเองอะคือราหูที่ไปกินคาดอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะคุณจะทำงานหน้ามืดตามัวเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ประชุมอบรมเวิร์กช็อปช่วงนี้ทำงานหน้ามืดตามัวเลยทำแต่งานเช้าเย็นเช้าเย็นดูเหมือนวุ่นวายหน่อยเรื่องอื่นไม่ใส่ใจเพราะหลังกลับมาอีกทีหนึ่งดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเรื่องของคู่ครองไปคบคนอื่นแล้วไปหารอยยิ้มที่อื่นแล้วปัญหามันจะเกิดยังไงเสียก็อย่าดุหรือเคร่งเครียดจนเกินไประมัดระวังสักนิดนึงใส่ใจเรื่องของคนรักคนรอบข้างบ้างนะครับมันจะเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีไม่งั้นสุริยุปราคารอบนี้จะทำให้คนรักกับคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งต้องห่างหายกันไปหรือมีคนอื่นแบบไม่บอกลับๆเพราะดาวเสาร์มันทำมุมวินาศกับคุณอยู่นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังกันเผลอๆแอบกินกันไม่รู้ตัวเนี่ยขอเตือนกันก่อนนะครับลัคนาราศีมีนตัวนี้แน่นอนนะครับพอเกิด เรือนชะตาเมื่อไหร่เนี่ยอันดับแรกคือราหูค้นทรัพย์ในดวงชะตาของคุณนะครับเรื่องของการเงินการทองคุณระมัดระวังมันจะจ่ายโดยไม่จำเป็นเรารายจ่ายเนี่ยอย่างกับสายน้ำโอ้โหรัดเข็มขัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าบางคนเนี่ยโอ้โหวางแผนการเงินอย่างดีดันไปโดนน้ำซึมบ่อทรายมันกลายเป็นว่าค่อยๆจ่ายทีละเล็กทีละน้อยพอถึงเวลาต้องจ่ายเยอะจริงๆโอ้โหล่มใส่มันมาซะแบบโอ้โหตั้งตัวไม่ทันอันนี้แล้วสำหรับราศีมีนต้องระมัดระวังตรงนี้จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของนะครับสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคนรักลูกหลานบริวารนะครับที่เราไม่อยากจะสูญเสียแต่เขาอาจจะต้องห่างจากเราไปเช่นลูกน้องขอลาออกนายครับผมขอไปตั้งตัวแต่ลูกน้องคนนี้เก่งสนิทมากแต่เขาก็ไปด้วยเหตุผลจำเป็นเราก็ต้องให้เขาไป อันนี้คือหลักการของลัคนาราศีมีนอาจจะมีเรื่องเหล่านี้มาปรากฏชัดอยู่บ้างนะครับอันนี้คือตัวของบทสรุปสั้นๆสำหรับการพยากรณ์ในเรื่องของการเกิดสุริยุปราคาสำหรับสิบสองลัคนาราศีวิธีแก้นะครับบทสวดนะครับแนะนำว่าให้สวดบทกินุสันตระมาโนนะครับผมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาถ้าเป็นไปได้แนะนำช่วง สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีให้สวดบทนี้ สิบสอง จบนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้สวด สิบสอง จบถ้าเกิดรู้วันเวลาสะดวกก็หันทิศที่เป็นมงคลก็ได้แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเอาว่าบทนี้ สิบสอง จบถ้ามีเวลาก็จุดธูปสักหน่อยหนึ่งทำบุญสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็กลับมาบ้านค่อยสวดบทนี้ก็ได้ครับอันนี้คือวิธีนะครับหลักๆหนึ่งเกิดตอนไหนสองก็คือคำพยากรณ์เมื่อเกิดแล้วเป็นอย่างไรสามคือวิธีการแก้นะครับต้องแก้ไขอย่างไรนี่อันนี้ก็คือตัวหลักๆเพราะว่าเกิดเมื่อไหร่ก็เว้นทำอะไรก็วอตอ่าแล้วทำอย่างไรอีกอ่าในหลักก็มีวิธีแก้ของโหราศาสตร์เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือบทสรุปสั้นๆนะครับของการเกิดสุริยุปราคาสิบสองราศีนั่นเองครับ